Hollywood Game Night Thailand สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์เสริมอาหารวิตามินชนิดเม็ดฟูตราสันไลฟ์ New Honda Scoopy i Blue น้ำผสมวิตามินกลิ่นผลไม้ ผลิตภัณฑ์ซักผ้าเอเซนส์สูตรเข้มข้น
กลับเข้าสู่ Hollywood Game Night Thailand Summer ของเรานะครับ เรื่องราวของวงการบันเทิงถูกนำมาแข่งขันกันตรงนี้เพื่อ 2 ท่านนี้ คนหนึ่งจะมีสิทธิ์เข้าสู่รอบแจ็คพอตเพื่อชิงรางวัล 100,000 บาท เอาล่ะ ก่อนที่จะแข่งอันต่อไปนะครับ ผมต้องขอถามขอคำจำกัดความเพียงแค่คำเดียวสำหรับสเปคที่คุณชอบ
เฮ้ย
ยกตัวอย่างเช่น อุ๊ย ตีหรืออะไรอย่างนี้นะครับ
ได้
ผมว่าเริ่มที่พี่เดี่ยวก่อนเลยดีกว่าครับ พี่เดี่ยวครับ
ครับ
อยากรู้
เขายังไม่ได้พูดว่าแก่เลย
แค่คำคำเดียว จำกัดความของผู้หญิงคนนั้น
ครับ
คุณใช้คำว่า
firm
firm
โอ้โหนี่เขาเอา firm เขาไม่ได้เอาย้วย
Firm คือแบบมันจบหมดเลยนะเป็นผู้หญิงที่ออกกำลังกายดูแลตัวเองขานี่ต้องแบบแข็งแรงมีริ้วตรงนี้นิดนึงนะฮะตรงนี้ต้องป่องๆหน่อยนิ้วต้องเป็นเล็บขบอะไรอย่างเงี้ยนะ ไม่ต้องขนาดนั้นไม่ต้องขนาดนั้นนะฮะชอบผู้หญิง firm อเล็กครับสเปคของคุณ
ใช่ครับ
คำเดียว
เตี้ย
เค็มครับ
เฮ้ย
เข้ม
เฮ้ยเต้ยเค็มเหรอเต้ยเค็มเหรอ
เค็มแบบ
อ่ะ
เข้ม
ประหยัดประหยัด
เอาใหม่ไหม
ประหยัด
ประหยัด
ต้องให้ช่วยเห็นไหมเนี่ย
เพราะว่า ผมก็เป็นคนประหยัดครับผม
ต่างฝ่ายต่างเป็นคนประหยัดมัธยัสถ์หรือที่เราชอบล้อกันว่าโอ้เค็มอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
เค็ม
ขี้งกนะฮะชอบคนเค็มๆนะ
แล้วของพิธีกรอันดับหนึ่งของประเทศล่ะฮะ
โอ้โหถ้าเป็น
เค็มไหมครับ
เค็มไหม
ของผมนี่แล้วแต่ช่วงเวลา เราเข้าเรื่องกันเถอะพอแล้วเกมต่อไปของเราใบ้คนละคำ วิธีการเล่นนะตอนนี้คะแนนเนี่ยนะครับคุณตามอยู่นะฟังให้ดีวิธีการเล่นคือ 1. หัวหน้าทีมจะยืนอยู่ตรงนี้ นะฮะอีก3คนยืนตรงนี้ ใบ้คนละ1พยางค์คำที่ขึ้นตรงนี้ คุณก้อยจะมีสิทธิ์ในการตอบแค่ครั้งเดียวถ้าตอบถูกได้คะแนนถ้าตอบผิด ข้ามคำใหม่เลยนะครับเข้าใจนะครับ พร้อมก้อย
พร้อมค่ะ
ตามพี่มาทางนี้สิจ๊ะ พร้อมคุณ3คนเรียนกันเองเลยครับคำขึ้นเมื่อไหร่คุณเริ่มใบ้กันได้เลย1พยางค์เท่านั้นถ้ามี2แบบผู้หญิงอันนี้ผิดเลยนะ คำใหม่ขึ้นเลยพร้อม เริ่ม
คัน
ตัว
เหา
เหาถูกต้อง
ริ้ว
ตีนกา
ตีนกา
ดื่ม
ตาย น้
ยาฆ่าหญ้า
ยาฆ่าหญ้าไม่ใช่ครับยาพิษครับ
ไปไกลมาก
เกม
เรียง
โดมิโน
โดมิโน
วัด
ไข่
ประหลอด
ประหลอด
ขน
เครา
หนวด
หนวด
ฉุน
เขียว
มาแล้ว
เผ็ด
วาซาบิ
วาซาบิ
ขึ้น
ยืน
ห้าง
ลิฟต์
บันไดเลื่อน
แล้ว
ออน
อะ
ออน
โอ้ยากมาก
บล็อก อะ คลิป
ยูทูบ
ยูทูบ
กล้อง
ว้ายเปล่าเอาคำใหม่
เล็ง
ทาง
เข็มทิศ
เข็มทิศครับถูกต้อง
ไฟ
พ่น
ถังดับเพลิง
ถังดับเพลิง
เรือ
หมดเวลาเก่งมากเก่งมากโอเค
เก่งมากนะจริงก้อยเก่ง
กลับที่ได้เลย
เก่งนะคนเนี้ย
เขาเก่งอ่ะจริงๆเราไปแย่ปะ
เกินเบอร์ไปแล้วนะ
คนนี้สามารถเดาจาก3พยางค์นี้แล้วตอบบางที2พยางค์บางทีอเล็กไม่ได้ทำอะไรเลย ยืนอยู่เฉยๆเขาก็ตอบก่อนแล้วนะครับผมทีมนี้ได้ไปทั้งหมด9คำ คูณ2เท่ากับ18บวกเก่า22นะครับนำไปก่อน40คะแนน ทางนี้ก็สามารถแซงได้เหมือนกันเขาได้แค่9คำเองลองนึกดูถ้าเกิดเราใบ้ได้เร็วกว่านี้มีสิทธิ์เลย
แต่ยาก ครับ
20 คำขั้นต่ำ
20คำครับพูดมาแล้ว
โอ้ย
20คำครับ
ชอบจังเลยพูดเองคนเดียว
ชอบจังเลย <laughs> ใครจะเป็นคนแรกอยากรู้
ตูม
มะตูมคนแรกคนที่สองคือ
พี่ปราง
คุณปรางและเดี่ยวคนสุดท้ายนะครับคุณเดี่ยวคุณอยู่คนสุดท้ายนะ
ตัวจี๊ดเก็บไว้ท้าย
คุณจะใกล้ต้นหอมนะระวังตัวด้วยนะ
พี่เดี่ยวเตะออกทีวีได้ไม่โกรธ
พร้อมนะครับ มีครับ เริ่ม
มันอึดอัด ค่า
สเลด
สเลดถูกต้อง
สัตว์
ตัวเงินตัวทอง
ผิดครับตะกรวดครับ
เด็ก
ทารก
ทารก
โหน
เก็บ
กระเป๋ารถเมล์
กระเป๋ารถเมล์
สัก
ลาย
ยัน
ยัน
เค
ปราบ
แพงแพง
ไกรทอง
พลวัน
ปล้น
ใช่ปะ
โจร
โจร
ตอน
ส้ม
ปลาร้า
ปลาร้า
Search
เว็บ
Google
Google
ลอย
น้ำ
แผ่น ลอย
แพ
แพ
ฟัน
บน
เกี้ยว
เหงือก
ชัย
พยา
พยา
เขียว
เหม็น
เม็ด เขียวเขียวเหม็นเม็ด ตำ
หมดเวลาอะไร เขียวสตอครับสตออ่ะทำได้ดีครับอันนี้
นึกไม่ทัน
มันมีคำไงพอใบ้ผิดไปปุ๊บหลงคนละทางเลยนะแต่พวกคุณก็ทำได้9คำคูณ 2นะครับ18เหมือนกัน
เท่ากันเลยเหรอ
เราได้น้อย
บวกของก่อน16นะครับยังตามอยู่34-40ถึงเวลาเขาเรียกว่า คุณเดี่ยวจะออกฉายแววแล้วครับเพราะเกมต่อไปต้องตัดสินแล้วว่าใครจะเข้าสู่รอบสุดท้ายและเขาพูดตรงนี้ไว้แล้วว่าเขาจะเทคโอเวอร์ทุกอย่าง อีเมโลดี้ของเดี่ยวกำลังจะมาเดี๋ยวกลับมาสักครู่เดียว
ค่ะสำหรับเกมใบ้คนละคำนะคะเริ่มต้นที่พี่ต้นหอมนะคะเปิดได้ดีตลอดเลยค่ะแล้วก็ต่อมาน้องเค้กนะคะส่งได้ดีเหมือนกันค่ะถึงจะไปไม่ถึงพี่อเล็กนะคะแต่ก็ตอบได้ก่อนคือทุกคนก็สามัคคีกันมากๆเลยค่ะขอบคุณนะคะที่ช่วยให้ก้อยตอบได้แล้วก็ได้คะแนนนำถึง40เลยค่ะ